คุณผู้ชมครับจะบอกว่าสิ่งที่เราสองคนใส่อยู่ตอนที่ผมที่ พีเคใส่ที่คอน่ะ
ค่ะ อันนี้ตรงเอวค่ะ
ธัญญาอยู่ข้างเอวอ่ะนี่คือหมอนนวดคอไฟฟ้าที่ดังที่สุดในโลกโซเชียลตอนนี้เลยครับถ้าเข้าไปดูนะจะเห็นรีวิวมาเยอะมากดาราก็ดี
จริง ค่ะ
อินฟลูเอนเซอร์ก็ดี พูดกันทั้งวงการเลยว่าเจ้าตัวเนี้ยเจ้าตัวเนี้ยเจ้าตัวเนี้ยคือผู้ช่วยดีๆที่จะช่วยคุณเนี่ยผ่อนคลาย
ค่ะ
แถมมาในรูปแบบความสบายที่ทันสมัยนะครับนั่นก็คือฟูลิหมอนนวดคอไฟฟ้ารุ่น Cool tech ครับ ซึ่งตอนนี้ไปดูในโซเชียลไหนก็จะเห็นทั้งนั้นเลย
จริงจริงๆต้องมีติดบ้านไว้เลยนะ เพราะว่าทุกวันนี้หลายคนที่นั่งหน้าคอมเป็นจะเป็นออฟฟิศซินโดรมกันเยอะพี่ปวดตรงคอบ่าไหล่เนี่ยแล้วบางคนก็ปวดเอวปวดหลังใช่ไหมคะซึ่งต้องบอกว่าเจ้าเครื่องฟูลินี่สามารถช่วยเราได้
อืม อืม อืม
เราจะเห็นเลยนะว่ามีปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะคะ
ใช
เปิดปิดปุ๊บมันก็จะเริ่มทำงานนะคะแล้วก็จะมีปุ่มใช่ซ้ายหรือขวาให้ตรงไหนแบบหยุดหรือว่าข้างไหนลองกดไปเรื่อยๆอ่ะมันจะหยุดผัดกันหยุดผัดกันทำงาน
่ แล้วมันก็จะปุ่มให้หมุนซ้ายไปขวา อ่า
และปุ่มนี้นะคะก็เป็นปุ่มเพิ่มความแรงมีสามระดับด้วยกันนะคะ
อืม
และจบท้ายตรงนี้ให้ความอุ่น
อ่ะ แล้วเวลาถ้าก็อยากจะชาร์จนะก็เสียบชาร์จ ยู เอสบีซี
ถูกต้อง
ตรงนี้เลยนะครับเขาบอกว่าเขาได้ทีมดีไซน์มาจากประเทศญี่ปุ่น
ง่ายมาก
เพื่อออกแบบระบบนวดโดยเฉพาะเลยนะทำให้คุณได้มีโอกาสได้ลองนะ
ค่ะ
จะเพลินเหมือนเราสองคนนะจะบอกเลยนะครับว่านวดสบายเหมือนกับมีคนมานวดให้อะไม่รู้เขาดีไซน์มายังไงข้างในเนี้ยแต่เหมือนกับมีสาวสวยๆเอ้ยไม่ใช่ขอโทษมีมีคนนวดเก่งๆมานวดให้
สาวสวยด้วยเหรอพี่ จริง เพราะว่าเขาบอกว่าการออกแบบของเขาว่ามันเปรียบเสมือนแบบเหมือนมีคนมานวดจริงอะพี่
อืมอืม
พี่รู้สึกไหมว่าตรงคอเนี่ยที่พี่ใส่มันเหมือนแบบเฮ้ยมีแบบหมอนวดมานวดเราจริงๆอะ
ใช่ใช่ใช่ นี่แต่ข้อดีคือนะ ไอ้ยี่ห้ออื่นที่พี่ใช้อ่ะพอทิ้งไว้นานๆอ่ะมันร้อน
ค่ะ
แต่เนี่ยเทคโนโลยี Cool tech เขาเนี่ยทำให้ตรงคอเนี่ยมันเย็นสบายตลอดเวลา เพราะต้องบอกนะครับว่า พี เค เองธัญญาเองลองใช้แล้วชอบมาก มันมันพอดีกับสรีระเลย มัน support คอได้ดีมากอ่ะ
ถูก ใช่
ยิ่งถ้าเอาไว้คิดนะ สมมติว่าเดินทางไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดเนี่ยมีเจ้านี่ในรถ หรือมีเจ้าเนี่ยในกระเป๋าเดินทางคุณชีวิตดีสบายมากเลย
ใช่ พี่นึกสภาพนะ เวลาเรานั่งเครื่องอะปกติเราก็จะมีหมอนรองคอใช่ป่ะแต่เรามีหมอนรองคอด้วย
อืม ใช่
แต่ในตัวเขานวดไปด้วย
นวดด้วยมี
โอ้โหสบายมากอะเพลินเลยอะ
มีความร้อนด้วย และที่สำคัญนี่คือเครื่องนวดคอไฟฟ้าแบบไร้สาย นวดได้ทุกที่ทุกเวลาเหมาะมากกับการเดินทางนะครับ
ค่ะ
ใครที่กังวลว่า โอ๊ยมันไม่พอดีคอเราหรือเปล่า นี่เขามีที่ล็อกกระชับคอตรงนี้ด้วย ก็คือใส่ปุ๊บ ล็อกปุ๊บ แล้วก็กดปลูดปืด
ใช่ ไม่ต้องกลัวมันหลุดนะคะ
เนี่ย นี่ไง
ใช่อุ้ยสบายอ่ะเนาะมันไม่หลุดด้วย แล้วใครที่อย่างที่บอกปวดเอวปวดหลังเนี่ยสามารถที่จะมาใส่ตรงเอวได้ด้วย นวดหลังได้ด้วยนะคะ
อืม
คือต้องบอกเขามีสองสีแต่วันนี้เราจะเอาสีดำมาให้คุณผู้ชมสีดำคือสวยมากนะคะไม่ต้องกลัวเลอะไม่ต้องกลัวอะไร
อืม ใช่
คือสามารถถอดซักได้ด้วย
อืม
อันนี้คือสะดวกมากเลย แล้วก็อย่างที่พี่พีเกบอกก็คือนวัตกรรมจากญี่ปุ่นนะคะ เป็นนวัตกรรม Cool tech เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะระบายอากาศได้ดี
อืม เขาเรียกว่าเป็นผ้าทอหมึกผสมเจลเย็นนั่นเองนะครับ
ถูกต้อง
ใครที่เคยมีสีเทาแล้วบอกเลยมาซื้อสีดำสวยกว่าเยอะเลย
จริงๆก็แล้วแต่นะสวยทั้งสองของสองสีนั่นแหละ
พกไปไหนเนี่ยมีแต่คนชมแล้วแถมสอดถอดซักได้อีกด้วยนะครับเขาบอกเจ้า
ค่ะ
Cool tech เนี่ยมันจะสามารถทำให้ตรงความอุณหภูมิตรงตรงคอของเราตรงนวดของเราเนี่ยเย็นลงได้ถึงห้าองศาด้วยกันครับอ่ะ
จริงค่ะมันเลิศมากจริงๆ
ต้องบอกเลยนะครับว่าเนี่ยน่าจะเป็นมากกว่าหมอนนวดคอแล้วคุณสามารถนวดคอ นวดไหล่นวด
มัน
นวดเอวก็ได้อ่ะ
ใช่นี่ไงนวดเอวอยู่สบายมากเลยแล้วที่สำคัญเขารับประกันหนึ่งปี
เออ อ่ะ
สมมติว่าเราซื้อไปเนี่ยแล้วยังไม่ถึงปีแล้วมันเกิดมีปัญหา
อืม
สมมติว่าใช้ไปประมาณเก้าเดือน
กดไม่ติด
กดไม่ติดมีปัญหาเขาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยค่ะอันนี้น่ารักมากจริงๆ
อ่ะ และที่สำคัญครับเจ้าฟูลิเนี่ยได้รับใบอนุญาตนำเข้าเครื่องมีแพทย์ยิ่งมั่นใจในคำว่าตัวนี้ปลอดภัยจริงๆครับผม
ใช่ค่ะแล้วต้องบอกว่าวันนี้นะคุยแซบโชว์ทั้งทีนะคะเราต้องให้ราคาพิเศษอยู่แล้วปกตินะคะหนึ่งใบเนี่ยอยู่ที่ราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า
ไม่
อะไรก็ใช่ไงก็ไม่เอาไง
ไม่เอา คนดูของเราต้องได้ราคาดีกว่านี้
ถูกต้องวันนี้นะคะต้องบอกว่าให้สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนะคะแล้วก็พิมพ์คำว่าคุยแซบคุณจะได้รับทันทีนะคะในราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
แต่อย่าลืมนะครับรีบสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเลยและพิมพ์คำว่าคุยแซบด้วยแต่จำกัดเฉพาะหนึ่งร้อยชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมและที่สำคัญนะพอตอนนี้เจ้าฟูลิเนี่ยมันโด่งดังมากใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
มันก็มีคนแอบก๊อประวังของปลอมนะ
จริงระวังของปลอมค่ะ
มัน มันจะนวดไม่ดีเท่านี้และที่คอคุณอาจจะร้อนกันแล้วบอกเฮ้ยไม่เห็นเหมือนพีเคธัญญาพูดเลยมันยังร้อนอยู่นั่นแหละของปลอมแล้วครับผมรีบสแกน
อืม ใช่ค่ะ
คิว อาร์ Code หน้าจอเลยนะครับแล้วพิมพ์ว่าคุยแซบด้วยนะจำกัดเพียงแค่หนึ่งร้อยชิ้นเท่านั้นครับผม
ใช่ค่ะย้ำอีกทีนะราคาจากปกตินะคะ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า แต่ถ้าสแกน คิว อาร์ Code นะคะแล้วก็พิมพ์คำว่าคุยแซบนะคะคุณจะได้รับทันทีในราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นแล้วจำกัดเพียงหนึ่งร้อยชิ้นเท่านั้นนะคะรีบๆกันนิดนึงแล้วก็ระวังของปลอมด้วยค่ะ
อ่ะขอบคุณมากๆเลยนะครับอยากให้ทุกคนได้ลองใช้ของดีๆแบบนี้จากฟูลิด้วย
สบายมาก
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปแซบกันต่อกับเน็กนฤพลครับ